สวัสดีครับ ผม Sir Uric นะฮะ วันนี้ก็มาลองดูกับ UNTURNED นะฮะ เวอร์ชัน 3.4.9.1 นะฮะ ก็เป็นเวอร์ชันทดสอบเล่นนะฮะ แค่ preview เฉยๆนะฮะ ก็มาดูว่าข้างในมันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมามั่งนะครับ ว่าแล้วก็ไม่เสียเวลาก็เข้าโหมด เล่นคนเดียวไปเลยนะฮะ single player ไปเลย พอเข้ามาถึงนะฮะผมก็มาปรากฏตัวอยู่กลางป่า ในเวลากลางคืนนะครับดวงดาวนี่สกาวเต็มท้องฟ้าไปหมดนะฮะ ดูว่ามีอะไรใหม่มั่งนะครับ มาดูว่ามีอะไรใหม่มั่งโอ้พระจันทร์ขึ้น ครึ่งดวงนะฮะสวยงามทีเดียว เมฆก็เริ่มน้อยลงนะผมว่าเมฆมันเอาออกเยอะอ่ะ ผู้สร้างคงออกเยอะตอนแรกนี่โคตรเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้แถบลงแถบเลือดนะฮะก็มาอยู่ตรง มุมจอด้านล่างด้านซ้ายทั้งหมดแล้วนะฮะด้านซ้ายของเรานะ ก็มีครบเหมือนเดิม แต่ก็คือแค่ย่อให้เล็กลงนี่เองไม่ใช่ว่าให้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะฮะเหมือน เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วผมอยู่ตรงไหนในโลกนี้ไม่รู้เลยแต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้จะมี map ให้ปะเอาลองกด M ดูนะฮะมี map ให้ไหม อ๋อมี map ให้นะฮะมี map ให้พอกด M ขึ้นมาก็ จะมีอะไรมากมายให้เราเลือกเลย มีกระเป๋า โอ้ตัวเปล่านะฮะไม่มี อะไรเลย อ๋อมี craft มาด้วยนะฮะ craft มีอะไรบ้างมีเครื่องมือเหรอเครื่องมือไม่มีอะไรเลย หมายว่าไม่มีอะไรที่จะสร้างได้เลยนะฮะก็มี เครื่องมือมีข้าวของเอาชีวิตรอด กระสุนการ พวก เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพวกสร้างบ้านนะครับแล้วก็บังเกอร์ structure โครงสร้างอะไรวะ คืออะไรอย่างแล้วก็ซ่อมแซมนะฮะแล้วก็มี skill ก็ว่างเปล่า แล้วก็มีแผนที่ฮะก็ยังไม่มีอะไร ยังใช้ไม่ได้ก็มีอะไรนี่ให้ เรา zoom in zoom out ด้วย แต่ก็ยังซูมไม่ได้นะครับแค่ทำมาเฉยๆอ่ะในเมื่อในตัวผมไม่มีอะไรเลยผมก็เข้าไปดูในเมืองก่อนว่า มีอะไรให้เราหรือเปล่านะครับ ไปลุยกันเลยฮะ ตอนนี้หลังจากเดินทางมาพักหนึ่งเราก็เข้ามาถึงในเมืองแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามัน ทำไมไม่มีซอมบี้วะ ซอมบี้น้อยลงนะฮะหรือว่ามันไม่มีก็ไม่รู้นะ เข้าไปดูในบ้านดีกว่ามีปืนมีอะไรให้เราไหม บ้านนี้ อ๋อมีอาหารมีอาหาร มีอาหารแต่เรายังไม่หิวนะฮะเอาไอ้บิยูเก่าเตียงโคตรใหม่เลยนะฮะ โซฟา ไมโครเวฟอุ่นได้ไหมเนี่ย โอ้เปิดไฟไม่มีนะครับ เฮ้ยจะว่าไม่มีก็เหมือนจะเห็นอยู่ตัวหนึ่งนั่นนะ เฮ้ยมีครับแต่น้อยลงฮะโอ้มีอยู่โอ้เกือบแล้วเกือบชนะใจเดินเล่นเพ่นพ่านเลยนะฮะเกือบจะโดนซอมบี้แทะ กระดูกกินซะแล้ว โอ้ยามเช้านี่ท้องฟ้าสีเหลืองเลยล่ะไหมฮะสีส้มสีส้ม สวยงามมากเลยครับ แบบ โดนใจมากเลย จัดไปจัดไปจัดไป 4 5 5 ดอกตายนะฮะ <laughs> ตายแย่ตายเย็น เจออะไรเอ่ย <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง save ไว้ semi auto โอ้โหโอเค เราใช้แบบ semi นะฮะ กระสุนก็มีแล้วเดี๋ยวลองสักครู่ลอง craft กระสุนดูไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ามันใช้กระสุนนี้หรือเปล่านะ เล็ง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 แล้วก็ หัวแบะไป โอ้ อยู่ไกลวะ โอ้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  ฮ่าฮ่า มีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> ใช้มือเปล่าแล้ว นี่คืออะไร โอ้มีของซ่อมลงซ่อมรถด้วยมีแคน คาราเมลหรือว่าอะไร เดี๋ยวลองยัดหา มันใช้ทำอะไรมันมีให้มีคำสั่งเดียวคือ drop นะฮะ อันนี้เรารู้อยู่ก็คืออะไรนะฮะ ผ้าพันแผลนั่นเองเชือก คืออะไรน้ำมันอะไรสักอย่าง drop ได้อย่างเดียวเอาไว้ทำอะไรเราไม่รู้นะ ทีนี้มันมีสิ่งที่เราไม่รู้เยอะแยะเลยนะฮะ คือในอนาคตเราต้องไป ศึกษานะฮะว่า เอาไว้ใช้ทำอะไร พวกนี้ต้องมีส่วนที่ใช้ทำอะไรแน่เลยนะฮะแต่เรายังไม่รู้เลยว่า พวกเขาเอาไว้ทำอะไรนะฮะ นี่ก็พวกเหล็ก เรนเจอร์อาร์มอน มันใช้กับอะไรผมไม่รู้ว่ะ เก็บไปก่อนนะฮะเจอปืนใหม่ละ ปืนนี้ ทิ้งเลยแล้วกัน บอกได้คำเดียวว่า ค่อนข้างที่จะ สับสนอลหม่านหน่อยนะฮะ ทิ้งๆไปก่อน มีอะไรก็มาอีกอะไรนี่คือ เบดดอ สำหรับ ใช้นอนอ่ะ ได้เตียงมาแล้วฮะ นี่ สร้างไว้กลางเมืองเลย รถเลิศก็โอเคขับได้แน่นอน 100% เพราะครั้งที่แล้วก็เคยขับอยู่ โอ้ เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีรถระเบิดเฉยเลย คุณละงง เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีรถระเบิดเฉยเลย แผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็ก โอเค โอ้เจอละ เจอน้ำละ ต้องกินก่อนนะ ไม่งั้น เดี๋ยวนอน เก็บอาหารไว้ก่อน เผื่อได้กินในอนาคต หากระป๋องทูน่ากระป๋องอะไรพวกนี้เก็บไว้ ช็อกโกแลต โอ้ มี น้ำดื่ม power drink ด้วย power drink น้ำผมยังเยอะอยู่ โอเค ไปก่อน สรุปว่ายังไม่เห็นปืนใหม่เลยนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าจะมีปืนใหม่นะ แต่ทำไมยังไม่มีปืนใหม่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ผมสดนะฮะ ผมสดนะฮะ โอ้ เดี๋ยวภาพปิดหน้ามา ได้มาแล้ว สีชมพู สีส้มด้วย สวยงามทีเดียวเชียว กระสุนได้4นัดแล้วฮะ ประหยัดไว้ก่อน อะไรวะ โอ้ มีสีดงสีแดงด้วยนะฮะ โอ้ มีหลากสีครับ ไม่ใช่แค่สีเดียว ตัวนี้มาใหม่หรือเปล่าวะ รู้สึกว่าจะไม่เคยเจอบันไดตรงนี้นะ ขึ้นมาก็เจออะไรเอ่ย ปืนไม้ ปืนไม้นะฮะ ปืนไม้กับเวอร์ชันนี้ก็รู้สึกว่าจะ เท่ดีนะ เดี๋ยวลองดูก่อน กระสุน save อยู่ save ด้วยอ่ะ กระสุนแค่2นัดเอง เยอะซะด้วย โอ้โห ผมเจอมีดพกด้วย เก็บไปก่อน นี่ หมดแล้ว ทิ้งไป เราใช้ปืนนี้ดีกว่าซึ่งปืนนี้จะ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะลอง กระช่วงโอ้มีปืนสั้นโผล่มาด้วย ก็ลองดู ผมยังหากระเป๋าใส่ไม่ได้เลยตอนนี้ ที่ซุ่มเยอะขึ้นนะฮะเนี่ย แมกกาซีน ปืนสั้นล่ะ แต่ผมไม่เจอซอมบี้เลยวะ ดูถึงไหมถึงไหมถึงไหม อ้าว save อีกปืน ลูกโม่ save กูงง ล่วงนะฮะ แรงใช้ได้ทีเดียวนะฮะ หงายไปรู้สึกว่ามีอะไรอุ้ยขาหัก <laughs> มีขาหักด้วย อะไรเอ่ย อ๋อไม่ใช่อะไรเป็นกระเป๋าที่ติดตัวซอมบี้อยู่นะฮะ ต่อไปซอมบี้มีกระเป๋านะครับคุณจะดูยากขึ้นนะฮะ สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ซอมบี้ก็ได้อาจจะเป็นคนนะฮะหรือ คุณที่คิดว่าคนอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้นะว่ามีกระเป๋าติดหลังอยู่ ผมแม่งก็มาทั่วเมืองแล้วแต่ไม่เจอปืนอะไรมากมายเท่าไหร่นะฮะรู้สึกว่าจะกลับมาที่เดิมแหละ เจอเสื้อสักที โอ้เวอร์ชันนี้ใส่ให้เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า มันใส่ให้แล้วเป็นยังไง กางเกง ทีนี้ผมก็เก็บของเก็บอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีช่องเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลย บ้านหลังใหญ่ที่เราเคยผ่านมานี่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูในสนามเด็กเล่นก่อนนะอาจจะมีอะไรให้เล่นโอ้ รถ drop มาอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้ <laughs> รถโผล่มาอย่างนี้เลย ผมจะไปว่าแล้วก็ เราไปเที่ยวที่ ฟาร์มมันอยู่ครับ เปิดไฟ บีบแตร เปิดไฟบีบแตรได้ด้วยนะฮะ เหยียบไม่ให้ดิ้นไปเลย ดูกองขยะที่อยู่ตรงนี้หายไปยัง มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้ปืนเพียบปืนเพียบเจ้าก่อนเจ้าก่อนเจ้าก่อน นี่คือโอ้ BS เก็บไม่ได้แฮะ เต็มว่ะ ดับทิ้งไปเลย AK เจอ AK ด้วย magazine AK เดี๋ยวผม ปืนชิ้นด้วยกันผมทิ้งดีกว่านะฮะ ต่อไป เดี๋ยวลองปืนหน่อยลองปืนหน่อย เก็บลูกโม่ไปด้วยก็ได้ เพราะว่ามีช่องว่างอยู่ เข้าไปตะลุยฟาร์มเลยนะครับ เวอร์ชันที่แล้วมันมีน้ำตรงนี้ให้เราลอง ว่ายน้ำดูนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้ไม่ต้องห่วงว่าของคุณจะตก เอ้า เมื่อกี้นึกว่าถนนแต่มีขอบรั้วกันตกเท่านั้น ดูในฟาร์มกันนะฮะ มีซอมบี้เรายิงเปล่าเนี่ย โอ้ย save อยู่ ลืมอีก auto save auto มี save กับ auto ไม่ใช่ VS แล้วเนี่ย มันเป็น อะไรสักอย่าง ปืน M50 ป่ะ M16 เมินเลยฮะตอนนี้ บอกคนนี้ว่าเมินเลย โอ้โห ทำลายทิ้งไปนะฮะ รู้สึกว่าจะยิงแรงนะแต่แบบคุมไม่อยู่เลยฮะ หน่วนยิงขึ้นบนฟ้านะต้องยิงเป็นชุดนะฮะ อะไรเอ่ย โอ้โห ที่นอนเนี่ยเยอะจริง มีสีส้ม สีแดง สีเขียวนะฮะ ที่นี่ก็ ไม่มีอะไร แม้ทั้งซอมบี้ให้ยิงก็ไม่มี หมด อ๋อลอง AK ก่อนนะฮะ มี AK ให้ AK ก็ มี safe semi-auto โอ้ยิงนิ่งมากเลย ยิงนิ่งมากเลยนะฮะ แม็กหมดแล้ว เปลี่ยนครับ เรามีแม็กสำรองอยู่ เอ้า โอ้ เวลากระสุนหมดเนี่ย save อัตโนมัติด้วยนะครับ save อัตโนมัติต้องทำให้เราต้อง เก็บเอานะฮะ ผมมาเก็บปืนนี้ก่อน เอาไปยิงเล่นในเมือง ก็ มีปืนใหม่มา 3-4 กระบอกนะฮะ แล้วก็มี มีดด้วย เราลองไปใช้มีดในเมืองกันดูดีกว่าฮะ ลองใช้มีดในเมืองกันดู ผมว่ามีอยู่สนามเด็กเล่นนี่แหละซอมบี้ นี่เจอตัวละ นี่ อ๋อ แบบคลิกขวาคลิกซ้ายนะฮะ ก็จะทิ่มแทงแตกต่างกันไป แต่ผมยังไม่เจอ อุ้ยนี่กระเป๋าเหลืองด้วย กระเป๋าเหลืองอะแทง2ทีถึงตายว่ะ ไปฆ่าซอมบี้ในสนามเด็กเล่นก่อน พวกนี้คงเป็นเด็กนักเรียนนะฮะที่กำลังจะกลับบ้านนะฮะ ดูมันข้ามได้ไหมอู้ ข้ามได้ด้วย พี่น้อง อ้าว อ้าว อู้ดอกเสื้อ ไม่เอา ผมมีแหละ ไม่ชอบสีม่วงด้วย สีม่วงมันชาวเก๋ชัดๆ มานี่จ้ะ มานี่จ้ะ <laughs> หญ้าเริ่มรกขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็มีกระสุนดรอปเยอะแยะมากมาย กระสุนอะไรมั่งก็ไม่รู้ แต่น่าคล้ายๆกันนะฮะ ระเบิด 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 ได้ของเล่นละ <laughs> ระเบิด ระเบิดชาวเกย์ ระเบิดสีม่วง ผ้าพันแผล ผมฆ่าซอมบี้2ตัวด้วย AK47 แต่เสียงโคตรดังเลย บายบาย อู้ ไม่ตาย ฆ่าตั้งเยอะตั้งแยะไม่ drop อะไรสักอย่างเลยนะ ที่ไหนวะ เสียงขู่ก้องกังวาน ค่อยๆเล็ง ค่อยๆเล็งประณีตหายใจเข้าหายใจออกลึก แล้วกั้นหายใจไว้ แล้วก็เหนี่ยวไกช้าๆ ไม่ตาย <laughs> แต่ไม่ตายฮะ เพราะไม่โดน <laughs> ปิวไปโน่นเลยมึง สำหรับเวอร์ชันที่แล้วก็รู้สึกว่าแต่งปืนได้นะครับ อู้ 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 เจอขนาดนี้ยังไม่ตายอีก พระเจ้า ผมยังไม่ไปดูฮอตกเลยนี่หว่า ฮอตกอยู่ตรงไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ฮอตก เครื่องบินตก น่าอยู่บนเขาแหละ น่าจะมีอะไรพิเศษใหม่ๆนะ อยู่บนเครื่องบินตกนะ ว่าครั้งที่แล้วก็ไปเจอ กล้องคูณ8หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้อยู่บนนั้นนะฮะ งั้นก็ก่อนที่จะอำลาพาจากก็ขอขึ้นไปดูบนฮอตกก่อนนะครับ แบบเงียบๆแบบร่วมรัดเลยละกัน เฮ้ย ผมมาเจออะไรวะเนี่ย ผมเจออะไรครับ อยู่กลางป่านะฮะ เก็บไม่ได้ด้วย เต็ม มีไฟฉายด้วย ผมทิ้งก่อนแล้วกัน ผมอยากเก็บนี้ขึ้นมาดูนะฮะ เก็บไม่ได้อีก แสดงว่า ผมต้องทิ้งพวกกระสุนกระเลกระลาดนี่แล้วล่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เลย ได้ละ คืออะไรเอ่ย ตะกาวอะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ สับหัวซอมบี้ หรือว่า <laughs> เอาไว้สับหัวซอมบี้นะฮะ เจอมีด มีดอยู่กลางป่า อ๋อ ไว้สับหัวซอมบี้นะ ใช่ใช่ใช่ สับจริงไง มีด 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 สับหัวซอมบี้ สับหัวซอมบี้ มีอะไรกลางป่าเยอะแยะนะฮะ งั้นเราไปดู ตรงเครื่องบินตกกันก่อนนะ ติดป่าว่าฮอตกตลอดเลยนะฮะ ไปดูเครื่องบินตกกันก่อนเลย เอ้ย เจอละหน่วยไกลๆหน่อย สำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะ คุณก็จะเห็นได้ว่ามันแบบมี ของ drop ในป่าด้วยนะ ไม่จำเป็นต้อง drop ในเมืองอย่างเดียวนะฮะ ต่อไปก็คงเกิดในป่าก็หาเก็บของได้แล้วก็ไปลุยกันต่อเลย เป็นที่น่าผิดหวังมากมายนะครับ สำหรับการมาที่เครื่องบินตกครั้งนี้นะฮะ มีเพียงกล่องกระสุนกล่องเดียวให้เรานะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากนั้นเลย โอเคแล้วฮะ สำหรับ การสำรวจ แมปในเวอร์ชัน 3.4.9.1 นี้นะฮะ ก็ถึงเวลาสมควรแก่การอำลาพาจากแล้วนะครับ ยังไงก็รอคอยกันต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งสิ้นหวังกับ Unturned นะฮะ สำหรับเวอร์ชันใหม่ คงเป็นเวอร์ชัน4 ที่จะมาในอนาคตที่สมบูรณ์แบบของเวอร์ชัน3 นะฮะ สำหรับวันนี้นะผมก็ขอกล่าวคำลาเหมือนเดิมนะฮะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากฮะ